ที่พักริมทะเลที่ไม่ใช่รีสอร์ท ไม่ใช่บ้านที่เป็นหลังที่อยู่รวมกันได้หลายๆคน ไม่สามารถประกอบอาหารภายในที่พักได้ ไม่มีพื้นที่จัดประชุม สัมมนา ไม่มีพื้นที่สำหรับจัดเลี้ยง และถึงแม้จะอยู่ริมทะเล แต่ก็ไม่สามารถลงเล่นน้ำได้เช่นกัน ที่นี่คือบูทีคเกสเฮาส์ริมทะเลเล็กๆที่สะอาดมาก อิงบรรยากาศวิถีชุมชนที่อบอุ่น เงียบสงบ เรียบง่าย สบายๆเหมือนอยู่บ้าน ด้วยความตั้งใจให้วันพักผ่อนของแขกที่มาพักที่นี่ คือวันพักผ่อนที่แท้จริง และหากใครที่คาดหวังว่าจะได้รับการบริการที่เป็นเลิศ ขอบอกเลยว่าที่นี่ไม่ใช่ เพราะการบริการคือการกระทำเพื่อให้เกิดความพึงพอใจ แต่สำหรับที่นี่แล้ว คือการดูแลที่อบอุ่น การใส่ใจแขกที่มาพักทุกคนให้เหมือนคนในครอบครัว ในแบบที่เราสัมผัสได้ว่า สิ่งเหล่านี้คือการดูแลที่มาจากใจจริงๆ
และนี่ก็คือที่พักของเราในวันนี้นะ บ้านสัตหีบชายทะเล อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี มาถึงเราก็จอดรถไว้ข้างหน้าอาคารได้เลย ถ้าที่เต็มก็จอดฝั่งตรงข้ามริมกำแพงไปรษณีย์ได้เลยเหมือนกันไปเดี๋ยวเราไปเช็คอินกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช็คอินค่ะ
จองไว้นะคะชื่อคุณ
ใช่ค่ะ ชื่อแนนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณแนนลงทะเบียนให้พี่หน่อย
ได้ค่ะ
ขอชื่อเบอร์โทรแล้วก็ทะเบียนรถค่ะ
ได้ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวพี่ส้มขออธิบายอาหารเช้าให้คุณแนนก่อน อาหารเช้าจะจัดอยู่โถงกลางด้านนอก
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสิบโมงครึ่งค่ะ อาหารเช้าที่บ้านจะเป็นเบเกอรี่ข้าวเหนียวหมูปาท่องโก๋ไข่ต้มไข่ลวกชากาแฟ
ถ้านั้นไม่อิ่มขอเพิ่มได้ไหมคะ
ได้ค่ะ คือจริงๆอ่ะพี่จัดไว้ให้คือคุณแนนทานได้จนอิ่มไม่ได้จำกัดว่าจะต้องจำนวนชิ้นเท่าไหร่ไม่จำกัด
ค่ะ
ค่ะ คุณแนนกับเพื่อนๆออกมาหยิบแก้วหยิบจานบริการตัวเองตามสบาย
อ๋อ
ทานเสร็จคุณแนนส่งจานคืนตรงช่องหน้าต่าง
ค่ะ
ชากาแฟสดนี่ออกมาชงดื่มได้ถึงสองทุ่ม
ตั้งแต่เช้าเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็จะตั้งไว้
ว้า ว
service ให้ลูกบ้าน
อื
ค่ะ
ม แถวนี้มีอะไรให้กินบ้างอะคะ
ค่ะก็ถ้าสมมติว่าคุณแนนและเพื่อนๆไม่ได้เน้นร้านอาหาร
ค่ะ
ก็จะมีตรงตลาดโต้รุ่งเลยเดินไปนิดเดียวคุณแนนเดินไปทางขวามือเจอสามแยกวัดก็เลี้ยวซ้าย
ค่ะ
จะเห็นเซเว่นตรงถนนเซเว่นทั้งแถบเนี่ยเป็นโต้รุ่งค่ะ
อ๋อ
โต้รุ่งก็คือเป็นอาหารทั่วไปเลยคือของกินเยอะราคาไม่แพง
อืม ค่ะ
ค่ะน้องๆทานได้จนอิ่มหนึ่งที่และอีกที่หนึ่งวันนี้วันวันเสาร์ก็จะมีตลาดนัดริมทะเลดงตาล
ค่ะ
ตรงนั้นเป็นเหมือนสตรีทฟู้ดของสัตหีบก็จะมีของทานทั่วไปเลยน้องๆจะซื้อแล้วเดินทานเล่นเลยก็ได้หรือว่าจะซื้อกลับมาทานที่บ้านพี่มีจานชามให้ยืม
โอ้ห่างจากที่นี่ไกลไหมคะพี่ส้ม
ค่ะ ประมาณจริงๆอ่ะประมาณกิโลเดียวแต่ว่าน้องต้องถ้าขับรถจากบ้านเราอ่ะจะขับเป็นวันเวนิดนึง
อืม ค่ะ
ค่ะประมาณหนึ่งถึงสองกิโลไปกลับ
อื
ค่ะ
ม
แล้วก็ห้องพักคุณแนนจะเป็นด้านในแต่พี่ส้มพาไป
ได้ค่ะ
นี้จะเป็นห้องใหญ่สุด พักได้สามท่าน ห้องลมทะเลหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เชิญค่ะกุญแจอยู่ในห้องนะคะ
ค่ะ
ตามสบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือห้องพักของเราในวันนี้ ห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ลมทะเล เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันว่าในห้องนี้มีอะไรบ้างนะ เริ่มจากด้านหน้าเลยมา นี่ก็จะมีรองเท้าจำนวน สาม คู่ก็เท่ากับจำนวนผู้เข้าพักในห้องนี้นะ ด้านซ้ายมือเป็นไม้แขวนเสื้อ แล้วก็มีโคมไฟจริงๆข้างล่างอ่ะมีโต๊ะอีกนะเอาไว้วางของ ถัดเข้ามาอีกนิดนึงก็จะเป็นกาน้ำร้อนแก้วน้ำทั้งร้อนทั้งเย็น ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตู้เย็นไซส์เล็ก แล้วเขาก็จะมีน้ำดื่มแช่เย็นๆเอาไว้ให้เราเราแล้ว มาดูในห้องน้ำก่อนดีกว่านะ ห้องน้ำอาจจะเล็กไปสำหรับใครบางคนนะ คืออย่างนั้นเนี่ยก็ถือว่าพอดีตัวแหละ แต่ถ้าเกิดแบบคนตัวใหญ่ๆเนี่ยอาจจะดูเล็กไปนิดนึง แต่ว่าสะอาดมาก น้ำอุ่นใช้งานได้ดี ร้อนเร็ว แล้วก็น้ำไหลแรง และที่ชอบมากๆเลยก็คือนี่เลย แชมพูอาบน้ำ แล้วก็แชมพูสระผม เป็นขวดปั๊มแบบนี้มันทำให้เราอะใช้งานง่าย หน้าห้องน้ำเขาก็จะมีราวตากผ้าไว้ให้เราด้วยนะ ถัดมาเป็นผ้าขนหนู คัตเติ้ลบัด แล้วก็หมวกคลุมอาบน้ำ แต่จะไม่มีผ้าขนหนูผืนเล็กนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นภาพกว้างๆภายในห้อง อ๋อ สาวๆคะ ที่นี่ไม่มีไดร์เป่าผมนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเตียงกันดีกว่า มา เริ่มจากเตียงเดี่ยวจะเป็นโซฟาเบดนะ แล้วก็มี topper วางเอาไว้ นุ่มแน่น แล้วก็มีหมอนให้อีกสองใบ หมอนนุ่มนิ่มมากจะบอกให้นะ ถัดมาก็จะเป็นเตียง king size เตียงนี้ก็คือจะนุ่มเด้ง แล้วก็หมอนเยอะเหมือนเดิม ด้านล่างอันนี้เป็นเก้าอี้จิ๋วโยกได้นะ สนุกมากเลยนะนั่งโยกเนี่ย ถัดมาก็จะเป็นทีวี โต๊ะอ่านหนังสือ แล้วก็มีโคมไฟใหญ่ๆ เอาไว้ให้เราอ่านหนังสือด้วยนะ ห้องนี้จะมีประตูกระจกบานใหญ่นะ ให้เราสามารถเปิดประตูไปรับลมด้านนอกได้นะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงก็คือเขามี safety อะไรดีอยู่เลยล่ะ อ่ะ แล้วเราก็สามารถเปิดประตูออกไปรับลมทะเลได้เลยนะ พื้นที่ข้างหน้าตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ พื้นที่นั่งบริเวณเนี้ย จะเป็นส่วนตัวของห้องเรานะ สามารถมานั่งกินขนมมานั่งชมวิวทะเลตรงนี้ได้ อุ้ยมองไปก็จะเห็นอ่าวสัตหีบอยู่ข้างหน้าเราอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าไม่สามารถลงไปเล่นน้ำได้นะ เพราะว่าไม่มีชายหาดและเท่าที่แนนมองลงไปเนี่ย เขาจะเป็นโขดหินซึ่งมีความลื่นแล้วก็อันตรายอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้เล่นน้ำนะ มุมนี้นะลมพัดเย็นสบาย นั่งฟังเสียงคลื่นเบาๆ เพลินดีเหมือนกันนะ
หลายคนสงสัยนะว่าสะพานนี้เราสามารถเดินไปได้ไหม งั้นก็ไปสืบมาให้แล้วว่า สะพานนี้ไม่สามารถเดินไปได้นะ เพราะว่าเขาเป็นพื้นที่ของร้านอาหาร เราก็นั่งชมวิวชิลๆแบบนี้ไปแล้วกันนะ พื้นที่บริเวณเนี้ยทุกคนที่เข้าพักที่บ้านสัตหีบชายทะเล สามารถเดินมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะ มันเป็นพื้นที่ส่วนกลาง แล้วเขาก็จะมีเก้าอี้ที่นั่งเอาไว้ให้ ทุกคนมานั่งนะ ตึก ของบ้านสัตหีบชายทะเลอีกมุมหนึ่งแล้วกัน ไป เดี๋ยวเราไปเดินเล่นสำรวจที่อื่นกันต่อ บรรยากาศโซนด้านหน้าของบ้านสัตหีบชายทะเล ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ไว้รองรับแขกเยอะแยะมากมายเลยแหละ เดินถัดเข้ามา แต่เมื่อกี้เราเลี้ยวเข้าห้องใช่ไหมอ่ะ อันนี้เราจะพาเดินทะลุไปนู่น บริเวณภายในตรงนี้เนี่ยจะให้เฉพาะผู้ที่มาเข้าพักเท่านั้นนะ พื้นที่ตรงนี้ก็คือสามารถทะลุ ไปริมทะเลเมื่อกี้ที่เราไปดูกันมาได้
แม่เดี๋ยวเรามาดูมื้อเช้าของที่นี่กัน มื้อเช้าที่นี่จะเป็นแบบง่ายๆนะ ก็จะมีไข่ต้ม ไข่ลวก อันนี้เขาจะอุ่นร้อนให้ตลอดเวลา ถัดมาก็จะเป็นเดนิชครัวซอง ซึ่งเขาอบให้ใหม่ๆตลอด นั้นเห็นอยู่เขาอบอยู่ในครัว เลือกได้เลยตามใจชอบนะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวหน้าหมู ปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋กรอบและไม่อบน้ำมัน ขนมปังแผ่น เนย แล้วก็แยมผลไม้ แล้วก็เครื่องจิ้มขนมปัง ชากาแฟโอวัลติน อันนี้เราสามารถชงดื่มได้เลยนะ ตามใจชอบเราเลย แล้วก็มีน้ำเต้าหู้ น้ำดื่ม น้ำส้ม แล้วก็น้ำอัญชันใบเตยไว้บริการ และนี่คือมื้อเช้าของเราในวันนี้ อย่างที่บอกนะว่าถ้าไม่อิ่มก็ไปตักเพิ่มได้ไม่จำกัดจำนวน แล้วนี่คือไม่อิ่มจริงๆ เพราะอร่อยมาก นี่คือข้าวเหนียวหน้าหมู ใครมาบ้านสัตหีบชายทะเล แนะนำว่าต้องกินข้าวเหนียวหน้าหมูนะ ข้าวเหนียวนุ่มมาก อันนี้คือเราเบิ้ลแล้วนะ นะ เตรียมตัวกลับบ้านกันได้
เช็คเอาท์ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเช็คห้องสักครู่นะคะ
ค่ะ
ห้องพักเรียบร้อยนะคะคุณแนนขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณแนนเดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ